สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องอยากเจออีกครั้ง เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องมีโฆษณาเข้าแล้ว อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ ตอนที่ 46 ในตอนที่เข้าไปทำความเคารพท่านลุงใหญ่ เซี่ยเหยียนจินที่เพียงเหลือบมอง ข้าแบบเลยผ่านไม่ใส่ใจ ข้าก็มิได้เก็บมันมาใส่ใจนัก หากเขาทำตัวดีๆจะปล่อยให้เสพสุข จากทรัพย์สินเงินทองสกุลเซี่ยต่อไปก็ได้ แต่หากว่าเขาเริ่มสร้างเรื่องให้ผู้อื่นเดือด ร้อนมันก็เลี่ยงมิได้ที่จะกำจัดเขาไปก่อน ที่ทุกคนในจวนจะได้รับความเสียหาย ตอนที่ออกมาจากเรือนของลุงใหญ่ข้าเปรย หางตาไปมองลูกพี่ลูกน้องที่ปั้นหน้า บึ้งตึงมาให้พวกเขาล้วนแล้วแต่ เป็นผลผลิตจากลุงใหญ่เซี่ยเหยียนจิน ผู้ขยันขันแข็งในการขยายครอบครัว มากมายเสียจนบางวูบความคิดข้าก็อยากจะใช้อาณาเขตเยลตี้ สั่งทำหมันลุงใหญ่ผู้นี้เหลือเกิน เฮ้อ ทรัพย์สินทั้งหมดถูกผลาญเพราะคนพวกนี้เสียส่วนใหญ่ หนำซ้ำยังไม่ละอายใจ ใช้จ่ายกันสุรุ่ยสุร่ายนัก ด้วยความรักเงินรักทองของข้าคิดแล้วมันก็ปวดใจหนึกๆฮึ อย่าได้ใจไปหน่อยเลย สวะก็เป็นสวะอยู่วันยังค่ำ นายน้อย พวกชิงลู่ได้ยินถ้อยคำไม่รื่นหูก็รู้สึกโกรธเคืองแทนข้า พวกเขาทำหน้านิ้วคิ้วขมวด ข้าหัวเราะเบาๆ สายหน้ามิได้กล่าวอะไรต่อไป มองอีกฝ่ายเป็นเพียงเด็กน้อยที่ดีนะส่งเสียงดังระคายหูเท่านั้น เด็กพวกนี้มิควรค่าให้ขุ่นเคืองแม้แต่น้อย เมื่อเห็นว่าข้าไม่รู้สึกรู้สารใดพวกจือลู่ ก็ถอนหายใจเดินตามหลังมากันเงียบๆ หลังจากนั้นข้าก็ไปเยี่ยมเยียนท่านลุงสามและเลี่ยงรุ่ย พูดคุยกับท่านลุงสามที่นานๆครั้งจะกลับมาอยู่ที่จวน ครั้งนี้อุตส่าห์เดินทางกลับมา เพื่อร่วมงานเลี้ยงวันครบรอบวันเกิดของข้า คุยไปได้สักหน่อยข้าก็ถูกเลี่ยงรุ่ย ลากไปซักฟอกความจริงระหว่างข้ากับฉินอ๋อง เขาซักถามไม่หยุด ถามจนข้าเริ่มอึดอัดขัดเขิน เรื่องส่วนตัวขนาดนี้ยังกล้าถามออกมา ข้าทำตาคว่ำใส่เขาแล้วรีบสะบัดตัวเดินหนีออกมา กลับมาถึงเรือนก็ได้เวลามื้อกลางวันพอดี ข้าถอนหายใจเฮือกใหญ่ สิ่งแรกที่ทำคือถอดชุดหลายชั้นบนตัวออก แม้อากาศจะค่อนข้างเย็นแต่พอสวมใส่ชุดเป็นทางการพวกนี้แล้วเดินไปเดินมามันก็ร้อนเหงื่อไหลชุ่มได้เช่นกัน ถอดออกไปข้าพลันโล่งตัวเย็นขึ้นมาในทันที จากนั้นข้าก็ไปนั่งกินข้าวมื้อเที่ยงโดยมีท่านแม่ร่วมโต๊ะ วันนี้ท่านแม่ก็มิได้เข้าวังไปหาเรื่องกลั่นแกล้งฮ่องเต้เช่นทุกที ปกติยามที่ท่านพ่อเข้าวังนางไม่เคยพลาดที่จะ ไปกลั่นแกล้งบุรุษผู้นั่งบนบัลลังก์มังกรผู้นั้น นางกล่าวว่าวันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิด ของข้าดังนั้นจึงอยากจะอยู่กับบุตรชายในวันสำคัญเช่นนี้ ข้าก็มิได้ขัดอันใด ดีใจด้วยซ้ำระหว่างที่กำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ทันใดนั้นใบหน้างดงามของท่านแม่ก็พลันตื่นตกใจ นางผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้หันไปมองโดยรอบอย่างระแวงระวัง ข้าถูกท่าทางตึงเครียดของมารดากระตุ้นให้ตื่นตัว ปล่อยกระแสลมปราณไปรอบตัวตรวจสอบสิ่งผิดปกติ ก่อนที่จะขมวดคิ้วงุนงง เพราะไม่มีสิ่งใดผิดแผกไปแม้แต่น้อย ข้าหันไปมองมารดาที่ยังคงยืนทำหน้าเข้มขึง ท่านแม่ ถิงเอ๋อ เมื่อครู่แม่จับสัมผัสลมปราณของท่านตาของเจ้าได้ แต่เพียงแค่เสี้ยวลมหายใจมันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ช่างเถิด บางทีแม่อาจจะคิดไปเองกระมัง ท่านแม่ค่อยๆนั่งลงที่เดิม จากนั้นนางก็หันมาอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น ข้ายกเลิกเล็กน้อยมิได้ ออกอาการมากนัก เพราะเกรงว่าคนรับใช้ที่ยืนรายล้อมจะตกใจไปด้วย ข้าพูดคุยกับท่านแม่ผ่านทางจิต ท่านตาหน้าหรือขอรับ แต่มันเพียงเสี้ยวอึดใจ แม่เองก็ไม่แน่ใจนัก สัมผัสได้เพียงแวบหนึ่งจากนั้นก็ไม่พบสิ่งใดอีก จิตลมปราณมิใช่จะซุกซ่อนกันง่ายๆ ข้าพยักหน้านิดๆเข้าใจสิ่งที่มารดากล่าว เพราะมันเป็นบทเรียนที่นางเพิ่งสั่งสอนข้า ครั้นที่เห็นว่าพลังของข้านั้นใกล้จะขึ้นขั้น7เต็มที นางสอนการใช้ลมปราณออกมาจากภายนอกตัว ซึ่งมันมีประโยชน์เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ที่ใช้ต่างอาวุธ หรือการตรวจสอบสิ่งผิดปกติรอบตัว และยังได้กล่าวถึงจิตลมปราณ ผู้ฝึกยุทธทุกคนจะมีจิตลมปราณอยู่ในตัว แต่ละคนมีจิตลมปราณที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีเพียงราชันยอดยุทธเท่านั้นที่จะรับรู้จิตลมปราณนี้ได้ นั่นทำให้ราชันยอดยุทธรับรู้ ถึงสิ่งมีชีวิตที่เข้าใกล้พวกเขาได้ในชั่วพริบตา แม้ว่าจะปกปิดลมหายใจหรือกลิ่นอาย จนหมดสิ้นอย่างไรแล้วก็ตาม อย่างเช่นข้าเมื่ออยู่ใต้อาณาเขตเยลตี้ ที่มีคำสั่งปกปิดตัวตนอันสมบูรณ์แบบ มีเพียงราชันยอดยุทธขึ้นไปเท่านั้น ที่จะรับรู้ถึงตัวตนของข้าได้ เพราะพวกเขาสัมผัสจิตลมปราณได้นั่นเอง และการที่จะปกปิดจิตลมปราณได้นั้นเป็นเรื่องยาก ที่แม้แต่ราชันเจ้ายุทธยังไม่สามารถทำได้ มีเพียงจักรพรรดิราชันจายุทธในตำนานที่สามารถหลบ ซ่อนจิตลมปราณของตนเองได้ ท่านแม่ บางทีท่านตาอาจจะขั้น10จักรพรรดิราชันเจ้ายุทธ ท่านแม่ทำหน้าสับสนก่อนจะส่ายหน้า แล้วเอ่ยบอกด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา นางก้มหน้าคล้ายจะรู้สึกผิด เป็นไปมิได้ แม่เพิ่งได้ยินข่าวมาว่าท่านตาของเจ้าล้มป่วยด้วยโรคทางใจ ความเจ็บปวดขมขื่นใจสะสมจนกลายเป็นโรคที่รักษาไม่ได้ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ไม่อาจทะลวงพลัง ขึ้นไปอีกขั้นมาตั้งนานแล้ว ข้าเงียบไปในทันที ดูจากท่าทางหลุกหลิก องค์มารดา ข้าคาดเดาว่านางจะต้องคิดว่าตนเองเป็นสาเหตุทำให้บิดาป่วยเป็นแน่ นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นาง กลุ้มใจจนต้องใช้สุราดับทุกข์ ท่านแม่อย่าคิดมากเลยขอรับ อีกไม่นานท่านตาก็จะมาที่นี่แล้ว วันนี้เป็นวันที่น่ายินดีของเจ้า ไม่สิ วันที่น่ายินดีของแม่ต่างหาก เพราะมันเป็นวันที่ลูกรักของข้ากำเนิดขึ้นมาอย่างไรเล่า ท่านแม่มองข้าก่อนจะระบายยิ้มออกมา นางถอดหายใจยาวเหยียดปรับอารมณ์มาสดใสเช่นเดิม เอื้อมมือมาหมายจะจับตัวข้า ทว่ามันกลับทะลุผ่านข้าเย็นเยือกในทันที เมื่อปัดเป่าบรรยากาศไม่รื่นเริงนั้นไปได้ พวกเราก็กลับมาพูดคุยกันด้วยอารมณ์ยิ้มแย้มสดใส หลังจากกินอาหารเรียบร้อยข้าก็ลุกไป เดินทอดน่องย่อยอาหารในกระเพาะ ความเงียบสงบในสวนถูกอีกาดำจอมจ้อทำลายหมดสิ้น อู้อยากกระโดดพรวดพราดเข้ามา เล่นเอาชิงลูกกรีดร้องตกใจออกมา เจ้ากาดำหน้ามึนไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย ซ้ำยังหัวเราะขบค้นให้แก่หนุ่มหยกฟ้า ยังชอบอกชอบใจอีกต่างหาก ผลที่ได้รับคือสายตาค้อนขวับของหนุ่มน้อยหน้าใสนั่นเอง อู้อย่า ข้าเอ่ยห้ามปรามอีกาดำเสียงจริงจัง อีกฝ่ายก็พลันสงบสีหน้าหันมา โค้งเคารพข้าผู้เป็นเจ้านายอย่างเป็นงานเป็นการ ข้าโบกมือให้คนติดตามรับใช้ที่เดินตามหลังถอยออกไป ชิงลูกก้มตัวแล้วพาเด็กรับใช้เดินออกไปอย่างรู้กาลเทศะ เมื่อเหลือเพียงข้ากับอู้หยาตามลำพังข้า ก็พยักหน้าให้เขาเริ่มรายการความคืบหน้าที่ไปจับตามองคนคนนั้น ข้าฟังแล้วตกอยู่ในภวังค์ความคิดอยู่ชั่วใหญ่ ก่อนจะให้อู้หยาไปเฝ้าระวังอยู่ที่จวนสกุลอย่างแทน ข้าคิดว่าคนร้ายจะต้องลงมือในวันนี้อย่างแน่นอน วันนี้เป็นวันเทศกาลโคมไฟที่ผู้คนจะออกมาจากบ้าน เพื่อเข้าร่วมชมเทศกาลรื่นเริง ระหว่างนี้ความคิดหรือการระวังตัวก็จะลดหย่อนลงโดยไม่รู้ตัว เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการลงมือ ยิ่งสลับร่างอู้หยาข้าก็พลันรู้สึกถึงสายตาของใครบางคนจับจ้อง แต่พอหันไปมองรอบๆ หรือพยายามใช้กระแสลมปราณตรวจสอบเพียงใดก็ไม่มีสิ่งใดผิดปกติ ข้างุนงงไม่เข้าใจหรือว่าจะคิดมากไปเองกันนะ ข้าหันตัวเดินกลับไปยังเรือน เออระเหอยู่หน้า ลานเล็กน้อยก่อนจะถูกจีอลูและชิงลู่จับตัวไปยังห้องอาบน้ำ ข้าถูกทั้งสองหนุ่มขัดถูทานั่นนี่บำรุง มากมายจนรู้สึกราวกับว่าร่างจะเปื่อยไหล ไปกับน้ำในถัง พอผ่านขั้นตอนอบน้ำหอมอาบน้ำ โรยกลีบบุปผาหอมเสร็จก็มาเผชิญด่านนวดน้ำมันหอมต่อ ข้าอดจะอดครวญมิได้ ทั้งสองหนุ่มทำหน้าเคร่งขรึมเอ่ยคล้าย จะเตือนสติที่ทำให้ข้านั้นหน้าแดงไปหมด นายน้อยต้องอดทนนะขอรับ หากจะมัดใจท่านอ๋องจะต้องบำรุงผิวพรรณและรูปร่างให้มากๆ ผิวต้องขาวใสผุดผ่องนวลเนียนเรียบลื่นดุจผ้าไหมกำมะหยี่ กลิ่นกายก็ต้องหอมหวนตราตรึงหัวใจ ยามได้ดอมดมก็ชื่นอุราทุกครา หากร่วมกับรูปโฉมของนาย น้อยที่งดงามเป็นหนึ่งแล้วและก็ย่อมต้องทำให้ ท่านอ๋องหลงไหลจนไม่เหลียวแลผู้ใดอีก ข้าคร้านจะเอ่ยแก้นใดทำเพียงรับฟังเงียบๆในหัวครุ่นคิดอย่างจริงจัง เหตุใดคนรอบข้างข้าถึงได้จริงจัง กับความสวยความงามกันนักนะ ตั้งแต่เสี่ยวชีนี่ยังแพร่กระจายมาถึงสองหนุ่มหยก เฮ้อ หนีไม่พ้นจากเรื่องพันนี้ได้เลยจริงๆหลังจากผ่านพิธีกรรมอันยุ่งยากแสนลำบากมา ข้าก็ถูกจับแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยชุดหลายชั้นอีกครั้ง จากนั้นก็ทำผมรวบมัดเพียงครึ่งศีรษะ วนเป็นจุดเพื่อสวมใส่ที่ครอบศีรษะอีกครึ่ง สางแล้วปล่อยให้ยาวสลวยตามธรรมชาติ เวลาการแต่งตัวในครั้งนี้ยาวนานเป็นชั่วยาม ในตอนที่ข้าเดินย่างออกมาจากข้างในห้อง มายังห้องโถงก็เห็นเลี่ยงรุ่ยนั่งจิบน้ำชารออยู่ก่อนแล้ว เมื่อเห็นข้าเดินออกไปเขาก็วางถ้วยน้ำชา เงยหน้ามองสำรวจข้าแล้วทำสีหน้าพึงพอใจอย่างยิ่งยวด ลูกพี่ลูกน้องจอมกะล่อนของข้าลุกขึ้น จากเก้าอี้แล้วเอ่ยชมเชยด้วยดวงตาวิบวับดูเจ้าชูยิ่ง ไม่เลวๆ พอแต่งตัวแล้วเจ้าก็ดูงดงามยิ่ง ทำเอาข้าตะลึงไปวูบหนึ่งเชียว สายตาเจ้าทำให้ข้าขนลุกยิ่งนัก ข้ามองคนที่พยายามจะใช้มือมาลำลวน อย่างเย็นชาปัดมือของอีกฝ่ายไปทันที เลี่ยงรุ่ยมองมือที่ถูกปัดแวบหนึ่ง เขาไม่โมโหใดๆ กลับหัวเราะหึ่ๆ เอ่ยหยอกล้อด้วยรอยยิ้มกว้างขวาง โธ่ ใช่สิ ข้ามิใช่ฉินอ๋องนี่นะ หากเป็นฉินอ๋องเจ้าคงอ่อนระทวยเลยงั้นสิ ข้าอดใจยกมือขึ้นฉ่อหน้าอันชวนหงุดหงิดนั้นมิได้ เลี่ยงรุ่ยจับสันมือที่เกือบจะฟาดลงมาบนสันจมูกของเขา ก่อนจะรีบร้อนถอยหลังออกไปยืนในระยะปลอดภัย ข้ากรอกตาเอื้อมระอา เสี่ยงจะโค้งตัวผายมือออกไปข้างตัวก่อน จะเอ่ยด้วยน้ำเสียงแสนสุภาพนอบน้อม เชิญขอรับคุณชาย ข้าหัวเราะรับเบาๆแล้วส่ายหน้าก่อนจะก้าวเท้าเดินออกไป พร้อมกับคนเชิญพวกเราเดินเคียงข้างไป ถึงห้องโถงใหญ่ที่เรือนหลัก ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงวันนี้ ข้ามองไปรอบห้องโถงกว้างขวางที่ตกแต่งด้วยดอกไม้ และผ้าสวยงามแปลกตา รอบบริเวณมีโต๊ะชุดที่ตั้งเรียงรายรอคอยแขก เข้ามาประจำที่ตรงกลางยกสูงเป็นเวทีนั้น มีไว้สำหรับการแสดงไร่รำ ท่านพ่อยืนอยู่มุมหนึ่งของห้องโถงโดยมิด ฮ่านแม่ยืนอยู่เคียงข้าง เมื่อข้าเดินเข้าไปหาทั้งสองก็เผยรอยยิ้มเล็กๆออกมา จากนั้นพวกเราก็แยกย้ายกันทำหน้าที่ของตนเอง ข้ากับท่านพ่อรอคอยรับแขกเหรื่อ ในฐานะเจ้าภาพงานเลี้ยงในครั้งนี้ เมื่อเข้ายามโย 1719 น.หน้าจวนสกุลเซี่ยก็เริ่มมีรถม้าแล่นทยอยเข้ามาจอดเทียบ จากนั้นแขกผู้ทรงเกียรติทั้งหลาย ก็ลงจากรถาเดินเข้ามาทักทาย และอวยพรข้าด้วยท่าทางเป็นมิตร ท่านอำมาตย์เซี่ย โอ้ นี่คงจะเป็นคุณชายน้อยที่ผู้คนร่ำลือ งดงามยิ่งกว่าคำเล่าลือเสียอีก คุณชายเซี่ย ข้ารีบผงกศีรษะทักทายคนผู้นั้นพลางกับยิ้มจางๆอยู่บนใบหน้าตลอดเวลา ท่านพ่อเอ่ยแนะนำแขกคนแล้วคนเล่า พวกเขาก็มอบของขวัญพร้อมกับอวยพรข้าด้วย ถ้อยคำสละสลวย ข้ายิ้มรับเอ่ยตอบกลับอย่างสุภาพ จากนั้นก็ส่งต่อให้คนอื่นๆ พาแขกเข้าไปในห้องโถงเพื่อกินเลี้ยงชมการแสดงที่เริ่มขึ้นแล้ว ท่านอำมาตย์เชีย ขอบพระคุณที่เชิญพวกเรามาร่วมงานครั้งนี้ คารวะท่านอำมาตย์เซีย พ่อลูกสกุลหมิงเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มสว่างสวัส โดยเฉพาะผู้เป็นบิดา ใต้เท้าหมิงหน้าบานดีใจยิ่งกว่าบุตรชายเสียอีก เขาเอ่ยจ้อกับท่านพ่ออย่างกระตือรือร้น ดวงตาตีๆคู่นั้นฉายแววปลาบปลื้มเปลืองประกายระยิบระยับ ข้าแอบขบขำเล็กน้อยกับ อาการดีใจออกหน้าออกตาของใต้เท้าหมิง ผู้ชื่นชมในตัวบิดาของข้า ยินดีด้วย เจ้าโตขึ้นอีกปีหนึ่งแล้ว คุณชายหมิงโถมตัวเข้ามากอดข้าแน่น แล้วเอ่ยแสดงความยินดีแบบถึงเนื้อถึงตัว ข้าพยักหน้ารับยิ้มยิ้ม พยายามแก่ตัวอีกฝ่าย ออกจากนั้นก็สองพ่อลูกสกุลหมิงก็พากันเข้าไปยังห้องโถง เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าทุกครั้ง ที่ส่งแขกเข้าไปในห้องโถงข้าก็จะเงยหน้า ทอดสายตาไปข้างหน้าอยู่เสมอ รอคอยรถม้าที่มีสัญลักษณ์ยักษ์น้ำแข็งซึ่งเป็นเครื่องหมายประจำตัวของใครบางคน ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ส่งไปคนแล้วคนเล่าก็ยังไม่เห็นวี่แววของเจ้าแมว ข้ายังคงตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่เจ้าภาพที่ดีต่อไป จนกระทั่งขบวนรถมาที่แล่นเข้ามาพร้อม กันราวกับนัดหมายกันมาก่อน ข้ามองภาพตรงหน้าขมวดคิ้วยุ่งยากใจ วูบหนึ่งก่อนจะรีบปรับเป็นราบเรียบเช่นเดิม ถวายบังคมองค์รัชทายาท คารวะเหลียงอ๋อง โจวอ๋อง ท่านพ่อมีสีหน้าเรียบ นิ่งคล้ายกับไม่รู้สึกใดเลย เขาเดินก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับทำความเคารพ ทั้งสามบุรุษสงศักดิ์ที่มาอย่างพร้อมเพรียงกัน ข้าเดินตามบิดาไปทำความเคารพทั้งสามหนุ่ม และสิ่งที่ข้ากำลังกังวลก็เกิดขึ้นแทบจะทันที การปะทะกันระหว่างทั้งสามพี่น้อง โอ้โห ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าน้องสามรู้จักเซี่ยจิ้งถิงมาก่อน หรือคิดจะใช้โอกาสนี้เข้ามาตีสนิทเหมือนกับคนอื่นๆ ที่เจ้าเคยทำเพื่อใช้ประโยชน์จากพวกเขาอย่างนั้นหรือ คนเปิดสงครามตูมแรกคือองค์รัชทายาทที่แสแยยิ้มลูบคลำริมฝีปาก เหลืองดวงตามองพลางเอ่ยหาเรื่องน้องชายที่ยิ้มนิดๆโบกพัดขนนกยุงในมืออย่างไม่สะทกสะท้าน เสด็จพี่ใหญ่ถึงมีความคิดชั่วช้าเช่นนั้น ข้าเพียงอยากจะมีร่วมแสดงความยินดี ต่อคุณชายน้อยเสี้ยเท่านั้น มิได้คิดอะไรเช่นที่ท่านได้กล่าวหา ต่อ หัวข้าแม้จะมิได้รู้จักคุณชายเซี่ยเป็นการส่วนตัว แต่ก็เลื่อมใสความสามารถของคุณชายเซี่ยเป็นอย่างมาก เสียมารยาทแล้วที่ฉวยโอกาสอันน่ายินดีนี้มาทำความรู้จัก ท่านอัมมาเซี่ยโปรดอย่าได้ เข้าใจเราผิดเลย โจอ๋องหัวเราะเบาๆ จากนั้นก็กล่าวตอบโต้ด้วยน้ำเสียงแหลมสูงคล้ายอุทาน อย่างไม่อยากจะเชื่อ เขาถอนหายใจส่ายหน้ามองพี่ชาย ด้วยแววตาผิดหวังปนเหนื่อยหน่ายใจ จากนั้นก็หันมาพูดจาน้ำเสียงเป็นมิตรและเป็นกันเองกับข้า ศีรษะที่สวมที่ครอบศีรษะทองคำผงกให้ข้าเล็กๆ และหันไปพูดอย่างเกรงอกเกรงใจกับท่านพ่อของข้า องค์รัชทายาทแค่นเสียงดูแคลนออกมา แล้วมิได้พูดอันใดต่อเขาเหลือบมองข้าเร็วๆ รอบหนึ่งแล้วเดินพรวดพราดเข้าไปในจวนไม่รอให้ผู้ใดเอ่ยส่ง โจอ๋องแย้มยิ้ม อิ่มเอมในชัยชนะเขาผงกศีรษะ ให้แก่ท่านพ่อแล้วเดินนำคนติดตามเข้าไป ในจวนตามหลังพี่ชายไปติดๆ เหลือเพียงเหลียงอ๋องที่ยืนเงียบไร้ตัวตนอยู่เนิ่นนาน เมื่อพี่ชายและน้องชายเดินไปแล้วเขา ถึงมีโอกาสส่งเสียงทักทายพวกเรา เสียงนอนโยนทว่าแฝงไปด้วยความอ่อนแรง ดังขึ้นอวยพรให้ข้าอย่างตั้งอกตั้งใจ ข้าแย้มยิ้มกำศีรษะรับ ขอบพระคุณขอรับท่านอ๋อง เหลียงอ๋องส่งเสียงรับ ข้าเงย หน้าขึ้นมาประสานเข้ากับสายตาลำบาก ใจของเหลียงอ๋อง ชายหนุ่มผู้อยู่ในอาภรณ์สีขาวสะอาดทำท่าลังเลคล้ายอยากจะเอ่ย บางอย่างกับข้า ทำปากพะงาบงาบ ส่งเสียงอึกอึกอักอัก แต่สุดท้ายเขาก็มิได้พูดสิ่งใดออก เหลียงอ๋องถอนหายใจเฮือกใหญ่องค์ข้าด้วยแววตา เห็นใจก่อนจะเดินเข้าไปในจวนเมื่อท่านพ่อเอ่ยปากเชิญ ข้ามองตามแผ่นหลังผอมบางของเหลียงอ๋องไปอย่างสงสัย เมื่อครู่เขาทำท่าอยากจะบอกบางอย่างกับข้าแน่นอน แล้วเหตุใดเขาถึงมองข้าด้วยสายตาเช่นนั้นด้วยเล่า ข้าหม่อลอยไปวูบหนึ่งได้เสียงเตือนจากบิดา จึงกลับมาทำหน้าที่เจ้าภาพต่อไป และทิ้งไม่คิดเรื่องท่าทางแปลกๆของเหลียงอ๋อง ครึ่งชั่วยามต่อมาข้ากับท่านพ่อก็ต้อง เดินเข้าห้องโถงไปเพื่อดูแลพูดคุยกับแขกเหอในงานเลี้ยง ข้ายืนลังเลอยู่หน้าประตู จวนจ้องมองไปยังถนนเบื้องหน้าที่ไร้รัฐามาเยือนแล้ว ท่านพ่อเอ่ยเรียกให้ตามไปข้ากัดฟันหันตัวเดินเข้าไปในจวน เจ้าแมวอาจจะติดพระจึงมาช้าสักหน่อยกระมัง ท่านอำมาตย์เซี่ยช่างน่าอิจฉายิ่งนัก ที่มีบุตรชายรูปงามพร้อมไปด้วยความสามารถเช่นนี้ ข้าได้ยินมาว่าคุณชายน้อยมีฝีมือ รักษาราวกับหมอเทวดาเสียอีก ถึงกับรักษาพิษร้ายในตัวของตงฮองเฮา ที่แม้กระทั่งหมอหลวงเฉินยังจนปัญญา มิได้ บุตรชายของข้านั้นยังอ่อนประสบการณ์นัก หวังว่าใต้เท้าจะไม่ถือสา หากเขาทำเสียมารยาทอันใดไป บิดาเป็นเช่นไรบุตรย่อมเป็นเช่นนั้น เป็นคำพูดที่เหมาะสมกับท่าน อาม่าเซี่ยและคุณชายน้อยยิ่งนัก ใต้เท้าเอ่ยเกินไปแล้ว ข้าแย้มยิ้มบางๆอยู่ด้านหลังของบิดาที่สนทนาพาทีกับ เหล่าขุนนางมากหน้าหลายตาอย่างไหลลื่น ได้ยินถ้อยคำสรรเสริญชื่นชมเสียจนเริ่มเอียน พวกเขายิ้มแย้มอ่อนน้อมต่อท่านพ่อ แทบจะเป็นประจบประแจงเสียด้วยซ้ำ ข้ามองด้วยดวงตาว่างเปล่าพยายามยิ่งยวด ที่จะไม่แสดงสีหน้ารังเกียจออกไป เวลาดำเนินต่อไปไม่มีหยุด เสียงดนตรีและเสียงขับร้องขับกล่อมแขกในงานให้เพลิดเพลิน ยังมีเสียงพูดคุยเจรจาสนุกสนานของผู้คนในงานทั้งหมดนั้น มิได้อยู่ในสายตาของข้าแม้แต่น้อย ข้ากวาดสายตามองไปทั่วห้องโถง แล้วหลุบตาต่ำเมื่อไม่เห็นคนที่รอคอย ข้างในใจก่อเกิดกลุ่มก้อนความกังวลขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย ยิ่งผ่านไปนานเท่าใดรอยยิ้มบนใบหน้า ของข้าก็เริ่มลดลงมากเท่านั้น จนกระทั่งเลยผ่านยามสวี19 ดานอ มาครึ่งชั่วยามแขกที่มาร่วมงานทยอยกันกลับ ข้ากับท่านพ่อเดินส่งแขกผู้มียรติทั้งหลาย ถึงหน้าประตูจวนขบวนแล้วขบวนเล่า และแล้วเสียงดนตรีในห้องโถงก็หยุด หลังจากแขกคนสุดท้ายเดินออกไปจากจวน รอยยิ้มที่ปั้นแต่บนหน้าของข้าก็พลันสลายหายไปในทันที ท่านพ่อหมุนตัวเดินเข้าจวนไปทัน ที่ส่งแขกกลุ่มสุดท้ายแล้ว เหลือเพียงข้ายืนมองไปข้างนอกจวนอย่างเฝ้ารอ หมายความว่าอย่างไร เหตุใดป้านนี้แล้วชินอ๋องถึงยังไม่มา จนกระทั่งงานได้เลิกไปแล้วเขาก็ยังไม่มา ข้ายืนอยู่ที่หน้าประตูจวนอย่างเดียวดาย รู้สึกว่าลมในค่ำคืนนี้หนาวเหน็บกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ร่างกายของข้าสั่นไหวพร้อมๆ กับดวงตาที่เริ่มพร่ามัว ข้ารีบยกมือเช็ดดวงตาแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆอยู่หลายครั้ง ชินอ๋องอาจจะกำลังจะมาก็เป็นไปได้ ยังไม่พ้นวันนี้เลยข้าจะคิดไปเองมิได้ ข้ายืนหยัดรอคอยเขาอยู่หน้าจวนต่อไป แม้ว่าชิงลู่จะมาเอ่ยชวนให้ไปรอที่เรือนข้าก็ไม่สนใจ จือลู่เดินเข้ามาช่วยกันพูดแต่ข้าก็ ไม่ฟังยังคงยืนรอชินอ๋องอย่างเชื่อมั่น เลยผ่านเข้าสู่ยาม5 21 23 น.ข้าที่ยืนนิ่งอยู่หน้าจวนเริ่มใจไม่ดี หรือว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นกับชินอ๋อง ข้าพยายามจะคิดในแง่ที่ดีภาวนาขอให้เขาเพียงติดธุระจำเป็น จะว่าไปแล้วแม้ แต่ซานอ๋องเองก็มิได้โผล่มาเช่นกัน เกิดอันใดขึ้นกับพวกเขาหรือเปล่า ใจของข้าเริ่มร้อนรน ตะโกนเรียกไปหูออกมาสั่งให้เขาไปที่วังหยงห้าวเพื่อสืบข่าว จากนั้นข้าก็มีย่ำเท้าไปมาชำเลืองสายตามองถนน หวังจะเห็นใครบางคนเดินหน้าง่วงงุนเข้ามาเหมือนทุกครั้ง ผ่านไปครึ่งชั่วยามไปหูก็กลับมาพร้อมกับ บอกว่าในวังหยงห้าวปกติดีทุกอย่าง ข้ายืนงุนงงแล้วถามถึงฉินอ๋องแต่ทว่า ไปหูเองก็มิเห็นเขาอยู่ในวังเช่นเดียวกัน ถ้าเขาไม่อยู่ในวังแล้วจะไปอยู่ที่ใดกันเล่า ข้ายืนเคว้งคว้างเสียงรื่นเริงของดอกไม้ไฟในงาน เทศกาลมิได้ทำให้ข้าคลายความกังวลแต่แม้แต่น้อย อีกไม่ถึงชั่วยามก็จะพ้นผ่านวันนี้ไปแล้ว แต่ข้ายังไม่เห็นแม้เงาของชินอ๋องเลย นี่มันหมายความว่าอย่างไรกัน พิสูจน์ความจริงใจ นี่พิสูจน์ความจริงใจประสาอะไร ถึงให้ยืนรอจนจะข้ามวันใหม่เช่นนี้ ข้าหน้าซีดคล้ายจะโซเซไม่มีแรงจะทรงตัวยืน พิสูจน์ความจริงใจ แล้วการที่ไม่มาปรากฏตัวเลยแม้แต่เงานี่มันหมายความว่า เจ้านั่น มันมาไม่ได้หรอก อย่าเสียเวลารอมันเลย เสียงแหบเครือเล็กๆ เอ่ยแทรกความวุ่นวายใจของข้า น้ำเสียงของเขาเยาะเย้ยและดูแคลน เหมือนทุกครั้งที่เอ่ยปากพูด ข้าเหลือบไปมองร่างสูงโปร่งในอาภรณ์หรูหราอย่างไม่พอใจ ใหญ่คนผู้นี้ถึงยังอยู่ที่นี่ องค์รัชทายาทไม่ใส่ใจสีหน้าของข้าแม้แต่น้อย เขาเดินมาหยุดตรงหน้าข้า แล้วก้มลงมาใส่แยะยิ้มชวนสะพรึง ก่อนจะเอ่ยถ้อยคำตอกย้ำหัวใจที่เกิดรอยร้าวของข้า ตัดใจจากมันเสียเถิด อย่างไรเสียพวกเจ้าก็ไม่มีทางอยู่ด้วยกันได้หรอก องค์รัชทายาทยืดหน้าหงายหน้าหัวเราะสะใจเสียงดังไปทั่วทั้งจวน ข้ากัดฟันกำหมัดแน่น ทั้งเจ้าและมันช่างน่าสมเพช น่าสมเพชยิ่งนัก ฮ่าฮ่าฮ่าข้าเม้มปากหายใจแรงจนหอบ หูฟังเสียงหัวเราะที่เสียดแทงหูและใจ ทุกสิ่งพลันเงียบลงมีเพียงเสียงหัวใจของข้าที่เต้นรัวอย่างเกรี้ยวกราด ข้าแค่นเสียงออกมาอย่างเย็นชา เงยหน้ามองร่างคนตรงหน้า แววตาไม่สะท้อนสิ่งใด ข้าหายใจอย่างเชื่องช้าแผ่ให้สังหารออกมาจากร่าง ยกมือขึ้นสร้างอาณาเขตออกมาชั่วพริบตา มันพุ่งไปยังองค์รัชทายาทที่กำลังเดินออกไปจากจวน แต่ยังไม่ทันได้ทำสิ่งใดก็มีคนเข้ามาขวางไว้ก่อน มือของข้าชะงัก เงยหน้ามองคนที่มาขวางระหว่างข้ากับองค์รัชทายาทมิใช่ ใครที่ไหนแต่เป็นบิดาของข้านั่นเอง ท่านพ่อมองข้าด้วยสายตาผึกเย็นแล้วส่ายหน้า ไม่ให้ลงมือทำอันใด ข้าเริ่มใจเย็นลงและกำลังจะลดมือลง เป็นจังหวะเดียวกันกับที่องค์รัชทายาทหันกลับมา เขาขมวดคิ้วฉับก่อนจะคลายออก มุมปากยกยิ้มเหยียดหยัก องครักษ์ประจำตัวขององค์รัชทายาทพลันเคลื่อนตัวมาปกป้องเจ้านายกันเรียวตัวเป็นกำแพงมนุษย์ ฮึมดตัวเล็กๆ เช่นเจ้าคิดจะทำอะไรงั้นหรือ มีแต่หาเรื่องตายเพียงเท่านั้น จงขอบคุณบิดาของเจ้าที่มาขวางไว้ได้ทัน ก่อนที่เจ้าจะหมดลมหายใจโดยไม่ทันได้รู้สึกตัว ปากดี ข้าจ้องมองใบหน้าเย่อหยิ่งนั้น พร้อมกับหรี่ตาลงช้าๆ อวดดียิ่งหากไม่สั่งสอน สักหน่อยเกรงว่าบุรุษผู้นี้จะคิดว่าข้าเป็นลูกพลับนิ่มให้บิดเล่น อีกอย่างคนที่ต้องคุกเข่า ขอบคุณบิดาข้ามันเป็นเจ้าต่างหาก ข้ากระดิกนิ้วยกสั่งอาณาเขตให้ลอยขึ้น ตัวองค์รัชทายาทค่อยๆลอยขึ้นจากพื้น สูงขึ้นเรื่อยๆ ตัวเขามองรอบข้างอย่างงุนงง แม้จะพยายามจะหนีอย่างไรก็ถูกกรงขังที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าสะท้อนกลับไปทุกครั้ง องค์รัชทายาทพยายามจะทลายอาณาเขตของข้าออกมา ข้าแสยะยิ้มเยือกเย็น ไม่ว่าจะพยายามอย่างไรก็ไม่สามารถทำลายอาณาเขตของข้าได้ ด้วยพลังขององค์รัชทายาทนั้นไม่ได้สูงไปกว่าข้า ดังนั้นไม่มีทางที่เขาจะทำลายอาณาเขตของข้าได้ องค์รัชทายาทเริ่มตะโกนด่าองครักษ์ ของเขาที่ยืนมองนิ่งราวกับทำอันใดไม่ถูก คนที่ตั้งสติได้คนแรกคือหัวหน้าองครักษ์ ประจำตัวองค์รัชทายาท เขาขมวดคิ้วเพ่งมอง จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ